ฆ่า
เสียงปรบมือมาดังสักครั้งเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ
ฉันให้ตา ย เสียงดีกว่า มาทรมาน
ไป
เมื่อไม่ต้องการ ก็ควรจะฆ่า
ล็อกเหรอล็อกเหรอ
เจ็บหัว
ไป
ใจ เจ็บใจ เสียงดีกว่า อยู่ไป ฉันคง
ล็อกเหรอล็อกเหรอ
ได้ฟ้า ดิน
อยากแตะต้องส้นกูแม้แต่นิดเดียวแม้ต้องตาย
ถ้าเธอไม่มี เมตตา มาทรมาน เอาเมีย ฉันเย็น เจ็บแล้
มันหลอกฉันมันหลอกฉัน
ว อยู่ไปคนเขาเม่น อยากตายเสียให้มันสิ้
กลับไป
นใจเลย ช่วยฆ่าฉันที
ล็อกเหรอล็อกเหรอ
จะยิ่งจะฟัง ไม่ขอร้อง เสี่ยงโอกาส
ไป
ต้องนอนอ่อน ร้อง อย่างนี้ ถ้าจะ รักเธอ อย่าเธอช่วยฆ่าฉันที
ไปพ้นหน้ากู ไป
หากว่าไม่ปราณี เป็นผี ก็คงดีแน่ ถ้าฉันให้ตายเสียงดีกว่า
เจ็บไหม
มาทรมาน
เจ็บไหม เจ็บเหรอ
เอ้ย
เจ็บเหรอ
ช่วยที ไม่ คงจะ ไว้เกิดแผล อยู่ที่
ใครมีปัญหาอะไรไหมล่ะฮะ
หัวใจ
ไม่ต้องส่องไฟไม่ต้องส่องมันหลอกฉัน แกดิ ไปนู่นเขาเรียกนะ ไปสิ สำออยสำออย
นี่นะครับคือความโหดร้ายของเจ้ามังราย นี่คือนิสัยที่แท้จริงของเขา
กูจำมึงมาไอ้เฟิร์ส
ไม่เคยประพฤติ
ครับ เริ่มใหม่
ฆ่าฉันให้ตาย ขอบคุณค่ะ
ตายแท้ๆ
เสียงดีกว่า
สงสารเธอเนาะ ถ้าลงไปจะเหมือนเก่าไหมเนี่ย
มาทรมา
เอาไปก็ไปเอา
น ขอบคุณนะคะ
จะคือเก่าไหมเนี่ย แม่ไม่เอาขวดน้ำไม่เอานะ